กรองอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยไม่ต้องใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะให้ดูว่าข้างล่างมันมีไอเศษมะขาม เปลือกมะขามอยู่ไหมนะคะ
เม็ดมะขาม
อ่า คุณตั๊กก็จะค่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็จะมานำเสนอวิธีถนอมอาหารแล้วก็เครื่องปรุง เพื่อที่จะให้เก็บไว้ได้นานนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็จะนำเสนอไอการถนอมอาหารโดยการทำน้ำมะขามเปียก เพื่อที่จะทำเก็บไว้ได้นาน สามสี่ เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะเอานำไปใช้เป็นน้ำจิ้ม จะทำเป็นน้ำจิ้มทำน้ำเกี่ยวกับใช้ในการทำอาหารนะคะ ได้หลากหลายเมนูนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ คุณตั๊กก็ได้มะขามเปียกมานะคะ คุณตั๊กก็ใส่ถุงมาเรียบร้อยมะขามนะคะ ควรเลือกมะขามที่มียาสีแดงๆออกสีแดงๆหน่อยนะคะ ถ้าสีคล้ำน่าจะเป็นมะขามเก่า อันนี้มันเป็นมะขามใหม่นะคะ ที่เอามานะคะ เป็นมะขามใหม่เพื่อที่จะนำมาถนอมเพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำอาหารได้หลากหลายนะคะนี่ค่ะมะขามอันนี้ก็คือมะขามมันใหม่อยู่นะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะคุณตั๊กก็จะใส่หม้อนะคะ เพื่อที่จะต้มนะคะใส่หม้อใส่หม้อนะคะ อ่าใส่น้ำที่สะอาดนะคะ น้ำที่สะอาดนะคะ อันนี้มะขามใหม่นะคะใส่น้ำนะคะ เราควรจะเปิดไฟแรงก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ นะคะอ่าน้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะขยี้มะขามนะคะ อ่าให้ตอนนี้ใช้ไฟเมื่อกี้เนี่ยใช้ไฟร้อนใช้ไฟแรงนะคะ ตอนนี้คุณตั๊กก็จะใช้ไฟปานกลางนะคะ
อืม
ใช้ไฟปานกลางเพื่อที่จะให้น้ำมันสุกนะคะ แล้วก็
ตอนตอนนี้ฝนตกอยู่นะ
ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเราก็ถนอมอาหารนะคะ อ่ามะขามนะคะ ขยี้ให้ออกจากกันนะคะ
เสียงฟ้าร้อง
เราก็ต้มไปจนกว่าให้มันคลายมะขามคลายออกจากกันนะคะ มะขามสดนะคะเนี่ย ขามใหม่ เราสามารถเติมน้ำได้อีกนะคะน้ำมันยังน้อยอยู่นะคะน้ำของพี่เต้เนี่ยน้ำที่สะอาดนะคะ เราก็สามารถเติมลงไปได้นะคะ เพื่อที่จะได้น้ำมะขามไอเปียกเยอะๆนะคะอ่ามันน้อยไปนะคะมะขามมันเยอะอยู่
ในน้ำยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อมิสนะคะของพี่เต้
ช่วงช่วงนี้รีวิวฟรีนะฮะ
พี่เต้อ่า พี่เต้ของพี่เต้อ่า
ไหนยกยกให้ดูหน่อย
พี่เต้ของพี่แต่
ฝนตกน้ำดื่มยี่ห้อมิส
อืม ได้เยอะแล้ว โอ้ขยี้มา
ก็สนใจสั่งซื้อได้นะฮะน้ำดื่มเบอร์เบอร์ที่ขึ้นไว้ข้างล่างเนี่ยฮะ เขาผลิตน้ำนะขายส่ง หรือซื้อไปดื่มโทรไปสั่งเขาก็ส่งถึงบ้านนะฮะ
แล้วตอนนี้เราก็ใช้ไฟ ปานกลางนะคะ ไปกระทั่งอ่อนนะคะ เราก็ตั้งไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งไปเรื่อยๆแล้วก็มาขยี้มะขามออกจากกันนะคะ มะขามสองก้อนใหญ่นะคะก็ใส่น้ำเกือบสองขวด สองขวดนะคะ เราชอบข้นมากข้นน้อยนะคะ
ท่ามกลางสายฝนฮะแล้วมี background เป็นเสียงฝนตกฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง
สร้างบรรยากาศ
น้ำข้นมากค่ะกับข้าวที่ปรุงด้วยมะขามนะคะจะหวานอมหวานอมเปรี้ยวนะคะมันจะอร่อย ถ้ามันข้นมากคุณตั๊กขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามะขามมันเยอะสามารถเติมได้อีกนะคะก็ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ ต้มให้สุกเลยนะคะ ใส่ให้หมดขวดไปเลยนี่หมดแล้วคุณตั๊กใช้นะ
สองขวด
ใส่น้ำเปล่าสองขวดนะคะ ให้มันเดือดจนสุกนะคะนะคะ อ่าน้ำมะขามก็เดือดเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวครูตั๊กก็จะเอาลงไปกรองค่ะ กรองเพื่อที่จะเอาแต่น้ำมันนะคะ อ่า มันน้ำมะขามก็จะสุกนะคะ ทำแบบสุกเลย ครูตั๊กก็จะปิดแก๊สนะคะเพราะมันสุกเรียบร้อยแล้วนะคะครูตั๊กก็จะเอามากรองนะคะ มากรองเพื่อที่จะเอา น้ำมะขาม ให้มัน เอากากมันไว้นะคะ เอาแต่น้ำนะคะ อืม ได้เยอะๆ สำหรับ ไอ้น้ำมะขามเปียกนะคะ ที่ครูตั๊ก เก็บไว้ถนอมอาหารเนี่ยครูตั๊กก็เอาเผื่อเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยนะเนี่ย เพราะว่า <laughs> เราสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่ต้องไปซื้อบ่อยนะคะ มันร้อนฉ่าเลยค่ะ นะคะ น้ำที่กรองไว้นะคะ แล้วก็มะขามเปียกที่เรา เหลือไว้เนี่ยสามารถเอาไปขัด กระทะ หรือขัดหม้อที่ดำๆนะคะ หรือข้าวที่หม้อข้าวที่มันเสียแล้วก็สามารถเอาไปล้างแล้วก็ ให้มัน ใหม่ แล้วก็หม้อข้าวที่มัน ที่หุงแล้วมันมีกลิ่นบูดกลิ่นเน่านะคะ สามารถเอาไปขัดแล้วก็มันก็จะไม่ทำให้ข้าวไม่บูดง่ายนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้น้ำมะขามที่ข้นมากนะคะ นะคะ
เนี่ยครับ ถ้าเวลาออกออกทริป เดินทางต่างจังหวัดนะ ถ้าคิดเมนูไว้ก็
นะคะ
ใส่ถุง
จะได้น้ำมะขามอืม
แช่ช่องแข็ง เสร็จแล้วพอจะออกเดินทางก็หยิบออกมาใส่กระติก ขึ้นรถไปฮะเนี่ย
เดี๋ยวครูตั๊กก็ รอให้น้ำมะขามมัน เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กก็จะใส่ในโถแก้วนี่ค่ะ โถแก้วนะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ยควรจะใส่โถแก้วเพราะว่ามันเป็นกรดนะคะ แล้วก็มันสามารถถ้าใส่ในขวดพลาสติกอะไรก็ได้แต่ต้องใช้เป็นประมาณหนึ่งหรือสองอาทิตย์ แต่ครูตั๊กนี่เก็บไว้ได้นานครูตั๊กก็เลยต้องใส่โถแก้ว เพื่อที่จะไม่ให้มันไปกัด ขวดหรือกัด มันเป็นกรดนะคะ น้ำน้ำมะขามเราต้องเก็บใส่แก้วนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ได้นานประมาณ สามสี่ เดือนได้นะคะ อ่า ครูตั๊กรอน้ำมะขามมันเย็นก่อนนะคะ มากรองอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยไม่ต้องใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อที่จะให้ดูว่าข้างล่างมันมีไอเศษมะขาม เปลือกมะขามอยู่ไหมนะคะ
เม็ดมะขาม
อ่า ครูตั๊กก็จะค่อยๆนะคะ
เศษเล็กๆ
เศษเล็กๆนะคะ ข้นมากนะคะ อืม นะคะ ถ้ามีก็ไม่ต้องเอาใส่ลงไปนะคะ อืม อืม มันก็มีนิดนึงเนี่ยค่ะ เศษมันไม่ต้องเอาไปนะคะ นะคะ ก็จะได้น้ำมะขามเปียกที่ เก็บไว้ได้นานนะคะ น่าทานนะคะ เปรี้ยวอย่างเงี้ยรสจัดแน่นอน เปรี้ยวหวานนะคะ นะคะ จะได้สะอาดสะอ้านนะคะ เพราะมันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวครูตั๊กก็ให้รอให้มันเย็นนะคะ รอน้ำมะขามเปียกให้มันเย็น แล้วก็ใส่โถแก้วนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กก็จะมาทำให้ดูนะคะ คุณตั๊กจะทดลองนะคะ ทดลองทดสอบให้ดูว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยมันสามารถล้างกระทะให้ใหม่ อยู่ไหมเนี่ยตั๊กก็จะใส่ลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เลยมันจะอุ่นๆนะคะ สาธิตในการล้าง กระทะ
ขัดตัว
อืมได้ค่ะ ขัดผิวก็ได้ใช่ไหมเนี่ย หม้อที่มันเสียนะคะหม้อหุงข้าวที่เสียก็สามารถเอาไปล้างได้นะคะ
หม้อหุงข้าวที่บูด
และที่บูดแล้วนะคะ
บอกหม้อหุงข้าวที่เสียเดี๋ยวเพื่อนเขาเสียบปลั๊กไฟไม่ติดแล้วก็เอามา
อืม หม้อข้าวบูดนะคะหม้อข้าวบูดบ้านเราเนี่ย
เพื่อนเขาเสียบปลั๊กไม่ติดก็เอามาขามไปแก้
ออกดีมากเลยค่ะ อืม จะได้กระทะที่ใหม่นะคะ ลื่น โอเคนี่ค่ะ นี่กระทะใหม่ไหม ใหม่นะคะ อ่าคุณตั๊กก็จะตักมาล้างหม้อนะคะ เพื่อที่จะให้หม้อมันใหม่นะคะ อืมเป็น ไอ โบราณนะคะโบราณเขาสามารถเอามาล้างได้ อืมโอเค นี่ได้หม้อใหม่ค่ะ โอเคไหม หม้อเราจะใหม่ใสเจ้วเลย อ่าน้ำมะขามเปียกคุณตั๊กก็เย็นเรียบร้อยเลยนะคะคุณตั๊กก็จะมาเอาใส่ ขวดโหลแก้วนะคะเก็บไว้ได้ทานนานๆนะคะไปเที่ยวไหนหรืออะไรเราก็พกพาได้นะคะไปทำกับข้าวที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือเก็บไว้ ทำอาหารทานช่วงโควิดเนี่ยจะดีมากๆเลยค่ะอืมคุณตั๊กก็เก็บใส่ขวด แก้วนะคะ เย็น สุกเรียบร้อยนะ เราทำเองก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ เอฟ ซี ลองไปทำดูนะคะว่าเก็บไว้ได้นานมากเลยค่ะ ช่วงโควิดเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ครูตั๊กมีอะไรดีๆก็จะไปฝาก เอฟ ซี นะคะ เรามาแชร์ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ ให้ เอฟ ซี เอาไปใช้นะคะ น้ำมะขามครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็ตัดจะตัดไอ้พลาสติก
จังหวัดหนองคายครับ
หุ้มอีกทีหนึ่งค่ะ หุ้มฝาอีกทีหนึ่ง ค่อยปิดฝานะคะ
ไป
อืม
เอาพี่โดนั่งเชียร์อยู่ข้างนอกมาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยโดมัน
ไปเที่ยวหนองคาย
เป็นกำลังใจให้แม่สิ
อืม
ไปเที่ยวหนองคาย
ตอนนี้โดโด้เริ่มบ่นจะไปเที่ยวแล้วฮะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหน <laughs> พอไปเที่ยวก็ร้องกลับบ้าน อ่ะโดยืนใกล้ๆคุณแม่
อยู่ใกล้แม่
เออยืนใกล้ๆคุณแม่
อืม
เออ
อ่ายืนใกล้
โด
นับหนึ่ง
อ่า น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
อ่า เพื่อที่จะทำกับข้าวนะคะเป็นการถนอมอาหารนะคะ
ค่ะ จะเป็ด
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ครูตั๊กก็
ไปหนองคาย
แชร์ประสบการณ์หรือแชร์สิ่งสิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี นะคะ สามารถนำไปทำอาหาร ไปทำน้ำจิ้มแจ่ว ไปทำแกงส้ม
แกงต้ม
ไปเอ่อไปทำอาหารหลากหลายได้มากมายนะคะเสร็จเรียบร้อย
อืม อืมน้ำมะขามเปียกใช่ไหม
อ่าน้ำมะขาม
ก็
อืม
เปียกค่ะวิธีทำน้ำมะขามเปียก
เปียก
เพื่อที่จะเก็บไว้นานนะคะ สามสี่ เดือนก็ยังเอามาใช้ได้แช่ตู้เย็นนะคะ ค่ะ ยังไงครูตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ครูตั๊กก็จะมีสิ่งดีๆที่จะมามอบให้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ ช่วงโควิดนี้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
เออ บ๊ายบาย
บาย
อืม
เจอกันคลิปต่อไปคร
ครัั
บ
บ